พี่น้อง มากินส้มนำยายจิ๋มค่ะ เกรดเบอร์รี่ นี่ค่ะ หน่วยมันพี่น้อง นี่ค่ะ หน่วยมัน เกรดเบอร์รี่ เกรดเบอร์รี่ ถาดพาข้าวหนึ่ง เดี๋ยวยายจิ๋มสิแกะก่อนค่ะ แล้วก็เอาราดน้ำจิ้มราดค่ะพี่น้องเอ้ย ทั้งเปรี้ยวทั้งหวาน อ่ะ เดี๋ยวมาแกะกันสักก่อนค่ะพี่น้อง เพราะว่าต้องแกะเอาตั้งแต่เม็ดมันนี่ค่ะ เอาเปลือกมันออก นี่ค่ะ เปลือกมัน เนี่ย แซ่บๆ เลยพี่น้อง พี่น้องมาปอกกันค่ะ นี่ค่ะ มาปอกกันค่ะพี่น้องค่ะ พุ้นน่ะ นี่ค่ะ นี่จิ๋มใส่นี่ ไอ้นี่กะเก็บใส่ขยะค่ะ เดี๋ยวยายจิ๋มปอกแล้ว เอาออกจากเปลือกแล้ว แล้วยายจิ๋มสิเอาไปใส่ เอ้ย ไปล้างก่อนค่ะพี่น้อง ค่อยมากิน <laughs> ค่อยมาเอาน้ำจิ้มราดค่ะพี่น้องค่ะ หน่วยนี่หน่วยบักใหญ่พี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวยายจิ๋มปอกแกะให้มันแล้วก่อนค่ะ แล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายจิ๋มเอาไปล้างก่อนค่ะ พุ้นน่ะ ถ้วยบักใหญ่ <laughs> ถ้วยคักถ้วยแน่เนาะพี่น้องแน่ เกรดเบอร์รี่หั่น มีตั้งแต่อยู่ทางเหนือค่ะ อยู่บนดอยพุ้นน่ะ เนี่ย ไงพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวยายจิ๋มล้างมาแล้วค่ะ เดี๋ยวก็สิเอาน้ำจิ้มราดค่ะพี่น้อง มากินบักส้มนำกันค่ะ มาพี่น้องมา มากินบักส้มนำยายจิ๋ม แซ่บขนาด พี่น้อง น้ำจิ้มมันอยู่ทางใต้ เปรี้ยวๆ หวานๆ วิตามินซีหลายขนาดเด้อพี่น้อง ส้มๆ ออกส้มๆ หวานๆ เอามาแต่ดอยค่ะพี่น้อง ข้างล่างเขาปลูกบ่ได้ดอก มันบ่หนาว มันบ่หนาวพอ เนี่ย ผลไม้พวกนี้ต้องปลูกที่มันอากาศมันเย็นๆ ค่ะ สุดยอดอีหลีพี่น้อง แซ่บ กินส้มยามบ่ายๆ พี่น้อง ยามมื้อเช้าอากาศมันหนาวหลาย กินก็บ่ได้ ตักน้ำราดมันพร้อมนิดนึง แรกๆ ยายจิ๋มก็กินบ่เป็นหรอกพี่น้อง พอมาซิมเบิ่งแล้วติดใจ ราดแท้เอา เฮ็ดน้ำราดมัน แซ่บค่ะพี่น้อง กินหมดเป็นถ้วย มื้อนี้ก็ไว้แค่นี้กันนะคะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้จิ๋มนำเด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง สุขสุขกัน สวัสดีค่ะ